สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม วันนี้เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องการจุดเทียนให้กันและกัน หัวข้อนี้ผมได้มาจากโค้ชโจ้พูดในคลิปคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งเอาไว้นะครับว่า ทำไมถึงต้องมีนักสร้างแรงบันดาลใจ คุณรู้ไหมครับ รู้เทียนเล่มหนึ่งอะสมมติโลกนี้มันมีความมืดอยู่มากมายถูกไหมให้คุณจินตนาการตามนะมีความมืดอยู่มากมายเนี่ยคือพลังงานที่คิดลบต่างๆนานาคุณลองสังเกตดูทุกวันนี้คนเราคนรอบตัวคุณอะมีคนคิดลบมากมายขนาดไหน มีคนที่เขาตัดพ้อกับความฝันของเขาว่าเขารวยไม่ได้เยอะขนาดไหน มีคนที่เขาบ่นท้อต่ออุปสรรคที่เขาเจอมากขนาดไหน นักสร้างแรงบันดาลใจนักสร้างแรงบันดาลใจเปรียบเสมือนเทียนฮะ มันเปรียบเสมือนเทียนในชีวิตของพวกเราทุกๆคน จริงๆนะเวลาที่ผมรู้สึกว่าชีวิตผมมืดมนอะเวลาผมไปนั่งฟังพวกนักแรงบันดาลใจเขาให้กำลังใจผมอะผมรู้สึกว่าผมได้รับเทียนที่อบอุ่นอะ เขามันมันช่วยบรรเทาความมืดมนในชีวิตของผมอะ โค้ชโจ้พูดว่าการที่จะต้องมีการสร้างนักแรงบันดาลใจขึ้นมาเนี่ยมันมันหมายถึงการ เอ่อเป็นแสงสว่างให้กับความมืดและสามารถเป็นให้กับคนอื่นได้ด้วยครับ แต่มันจะดีมากกว่าหากคุณเองก็เป็นเทียนเปรียบเสมือนตัวเราเนี่ยเป็นเทียนเหมือนกันครับจงจุดตัวเองให้สว่าง และจุดเทียนให้กันไปเรื่อยๆผมได้รับเทียนจากโค้ชโจ้และโค้ชตุ๊กตานะครับทุกวันนี้กลายเป็นเทียนที่มีแสงสว่าง อาจจะยังสว่างในชีวิตใครไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ผมเชื่อว่าหากผมลงมือทำต่อไปเรื่อยๆ เทียนของผมมันจะต้องสว่างขึ้น แล้ววันหนึ่งผมเชื่อว่าตัวผมจะต้องต่อไฟเทียนให้กับใครก็สักคนหนึ่ง นะครับผมเชื่อว่าผมจะต้องสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ใครสักคนหนึ่งให้เขากลายเป็นแสงสว่างคนต่อไปได้นะครับ ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับวันเวลาว่าเรื่องแบบนั้นจะปรากฏขึ้นมาเมื่อไหร่ เนี่ยแหละครับคือการต่อเทียน มันเป็นอะไรที่มันแบบว่ามันเหมือนการสร้างแรงบันดาลใจทุกวันนี้พลังงานด้านลบผมบอกเลยนะว่ามันเยอะมากๆเลยนะฮะทุกวันนี้ข่าวอะไรก็เป็นเรื่องลบทุกอย่างลบหมดสงครามนู่นนี่นั่นมันทำให้เรารู้สึกแย่อนาคตไปเราจะอยู่กันยังไงทุกคนอยู่กับพลังงานด้านลบตลอด และแสงสว่างเล็กน้อยๆก็คือด้านแรงบันดาลใจเนี่ยแหละครับผม ผมว่ามันสำคัญมากๆเลยนะที่จะแบบว่า คือผมพูดตรงๆเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จในด้านไหนก็ตามอ่ะคุณขาดแรงบันดาลใจไม่ได้ เพราะว่าด้านนี้มันเป็นแก่นของจิตวิญญาณฮะ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องหนักแค่ไหนท้ายที่สุดคุณก็ต้องกลับมาหาแรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มกำลังใจไปใช้ชีวิตต่อในแบบของคุณที่ต้องสู้ต่อในแบบของคุณจริงไม่จริง คุณเหนื่อยแค่ไหนสุดท้ายคุณก็ต้องหาใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจคุณที่พูดเรื่องราวบางอย่างให้คุณได้รู้สึกดีขึ้นเพื่อไปดำเนินชีวิตต่อ เนี่ยแหละครับผมนักแรงบันดาลใจคือหนึ่งได้เปรียบเสมือนเทียนทุกคนคือเทียนหมดนั่นแหละฮะแต่เขาเป็นเทียนที่แสงสว่างและมอบความอบอุ่นให้กับคุณท่ามกลางความมืดมิด คุณแค่ต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวคุณ มีแสงสว่างต่อจากเขา และมอบแสงสว่างแบบนั้นให้คนอื่นต่อไปเรื่อยๆนี่คือการจุดเทียนให้กันและกัน นะครับผม ขอให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะครับผมไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องแย่แค่ไหนผมหวังว่าคลิปของผมทุกๆคลิปจะคลิปไหนจะดีจะไม่ดีอะไรผมก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่า ผมก็ทำมันดีออกมาทุกคลิปอะในมุมมองผมคิดว่าดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ณขนาดนั้นนะฮะ ก็ขอให้ ทุกคน มีกำลังใจใช้ชีวิตกันต่อไปนะครับผมขอให้คุณเป็นแสงสว่างนะครับเป็นเทียนเล่มต่อไปที่จะจุดประกายไฟให้กับใครสักคนนะครับผม วันนี้ก็มีเรื่องจะมาพูดประมาณนี้มาไวไปไวนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม